สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ประเทศไทยท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก เมฆน้อย ประเทศไทยตอนบน วันนี้มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง อุณหภูมิสูงขึ้น สำหรับพายุโคโตะยังวนเวียนอยู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง แนวโน้มจะอ่อนกำลังเมื่อเคลื่อนตัวเข้าชายฝั่งเวียดนาม ส่วนพายุซินยา อดีตหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคยถล่มภาคใต้ตอนล่างและมาเลเซีย ปัจจุบันยังไม่สลายตัว แต่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง กำลังเคลื่อนย้อนลมมรสุมขึ้นไปหาพายุโคโตะ จับตาพายุลูกต่อไปในทะเลจีนใต้ตอนล่าง หลังวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ เรื่องพายุโคโตะและอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน เป็นฉบับที่ 8 เช้าวันที่ 30 พฤศจิกายน พายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางทิศตะวันออกเล็กน้อยอย่างช้าๆ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะส่งผลให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้น วันที่ 4-6 ธันวาคม สำหรับประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน วันนี้มีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลงสำหรับภาคใต้มีฝนน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และห่างฝั่งของทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝนวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงค่ำวันที่ 1 ธันวาคม ทุกภาคของประเทศไทยไม่มีหรือมีฝนเล็กน้อยมากๆ บริเวณภาคใต้ตอนล่าง แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 14 ธันวาคม 68 ช่วงนี้ทั้งประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ ท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก เมฆฝนน้อย มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง อุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนพายุซินยา อดีตหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคยถล่มภาคใต้ตอนล่างและมาเลเซีย ปัจจุบันยังไม่สลายตัว แต่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างกำลังเคลื่อนย้อนลมมรสุมขึ้นไปหาพายุโคโตะ พายุลูกนี้ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกเกิดขึ้นได้ยาก เพราะโอกาสน้อยมากที่พายุที่เกิดในฤดูนี้บริเวณเส้นศูนย์สูตรจะเคลื่อนที่จากตะวันตกไปทางตะวันออก สำหรับประเทศไทยตอนบน ช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ระวังฝุ่นควัน PM 2.5 เพิ่มขึ้น พายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะ วันนี้ยังวนเวียนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเกือบไม่เคลื่อนที่ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 ธันวาคม ในขณะที่มวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ โดยจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุ แต่จะส่งผลให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคม ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม จากนั้นวันที่ 7 ถึง 14 ธันวาคม 68 จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระลอกระลอก ลมหนาวแรงขึ้นเป็นระยะ อากาศเย็นลง และเมื่อลมหนาวแรงขึ้น จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นได้ในช่วงวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคม แต่ไม่ได้เป็นฝนตกหนักมากเหมือนระลอกที่ผ่านมา หลังวันที่ 8 ธันวาคม หย่อมความกดอากาศที่ประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านเวียดนามตอนใต้ปลายแหลมญวน และเข้าอ่าวไทย ช่วงวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม ซึ่งหย่อมลูกนี้ยังสรุปเส้นทางและความรุนแรงตอนนี้ไม่ได้ อาจเปลี่ยนแปลงได้อีก ต้องติดตามและเฝ้าระวังต่อ เพราะเดือนธันวาคมยังเป็นช่วงฝนตกชุกของภาคใต้ การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลองประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ภาคเหนือ อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 11-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 7-11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 19-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาค อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ตอนล่างของภาค มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่าง อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ